สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก ไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยแอมโมไนต์จากมาดากัสการ์ในยุคไดโนเสาร์นะครับที่รับรองโดยสถาบันวิจัยนิวเคลียร์ หรือจะเป็นเหรียญเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลที่หายาก หรือแม้แต่ลอตเตอรี่เก่าโบราณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่เรียกได้ว่าหายากสุดๆ เราก็ลงในช่อง YouTube นี้หมดแล้ว เพียงแค่เพื่อนๆกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ ใต้คลิปเพื่อนๆจะมีช่อง YouTube กดเข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ เพื่อนๆกดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ จากทั่วโลกย้อนไป สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้ว เมื่อผมลงเหรียญแปลกกว่าเดิมเก่ากว่าเดิมหายากกว่าเดิม มันจะแจ้งเตือนที่กระดิ่งใน YouTube เพื่อนๆ เป็นเลขหนึ่งสีแดงทันที เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่แบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีทันทีเลยครับ และสำหรับวันนี้เราขอนำเสนอ เหรียญนะครับ เป็นล็อกเก็ตในหลวงรเก้า ปี สองพันห้าร้อยแปด วัดบวรนิเวศ นี่คือล็อกเก็ตในหลวง นะครับ นี่คือล็อกเก็ตในหลวงปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ เป็นล็อกเก็ตในหลวงรเก้า วัดบวรนิเวศ สวยมากๆครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด วัดบวรนิเวศนี่เรียกได้ว่าทำเหรียญออกมาแต่ละรุ่นเนี่ย โอ้โห หีบห่อเป็นทองสวย แล้วก็เป็นวัดชื่อดังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำออกมานี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยู่ที่บ้าน ลองเอา ปิดไฟที่ห้องครับ ปิดไฟที่ห้องนอนให้มืด ภาพล็อกเก็ตใหญ่ๆแบบนี้วางอยู่บนมือของเรา บวกน้ำหนักของมือถือ มันทำให้ภาพล็อกเก็ตนั้น มันดูสมจริง ดูมีน้ำหนัก เหมือนมันมีชีวิตจริงๆ เหมือนมันเป็นของจริงที่อยู่บนมือเรา เราสามารถพลิกซ้ายไปดูรายละเอียดนะครับของเหรียญล็อกเก็ต ขอบดำ เนื้อด้านในเป็นขี้ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ป้ายเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ พลิกขวาดูรายละเอียด พลิกซ้ายดูรายละเอียด พลิกขวาดูรายละเอียด เราสามารถควบคุมได้ แล้วยังไม่พอครับ สีสันที่มันสดใสมันมาจากแสงของมือถือเนี่ยส่องขึ้นมาแล้วทำให้ภาพเนี้ย มีแสงเข้าตาเรา มันเลยสวยงามแล้วก็มีสีสันที่สดใสกว่าเดิมนะครับ มันเป็นแสงจากมือถือ เหมือนกับป้ายไฟดาราเพื่อนๆ เวลาด้านหลังป้ายไฟดารามันจะมีหลอดไฟเนาะ ส่องแสงมาปั๊บ เสื้อผ้าดาราก็สีฟ้าสดใสเลยนะครับ หน้าตาดาราก็มี สีสันที่แบบผ่องออร่า อ่ะ และยังไม่พอครับ เมื่อเพื่อนๆสามารถพลิกซ้ายดูเหรียญ พลิกขวาดูเหรียญนะครับ พลิกซ้ายดูเหรียญ พลิกขวาดูเหรียญ เราสามารถควบคุมได้ และเราสามารถก้มดูเหรียญใกล้ๆได้อีก สุดยอดไหมครับ เห็นกันชัดๆไปเลยเพื่อนๆ ครบห้าวิผมก็จะขยายให้เพื่อนๆดูอีก จะได้เห็นกันเต็มๆนะครับ นี่ เป็นไงครับ ชัดๆเลย เอาใจคนดู YouTube ช่องผม ไม่อยากเชื่อเนาะ รายละเอียดครับ รายละเอียดภาพมันชัดกว่าเดิมครับ ลายเส้น ลายแขน ลายต่างๆ ชัดกว่าเดิมเพื่อนๆ สุดยอดเลย อ่า ครบ ห้า วิผมก็จะเลื่อนครับ เพราะเดี๋ยว YouTube จะยาวเกินนะเพื่อนๆ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อครับ โอ้โห ชัดเลย ไม่อยากเชื่อครับ รายละเอียดของล็อกเก็ตนั้น ขยายชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ซะอีกครับเพื่อนๆ เหมือนเนื้อในหลวงยังนุ่มๆอยู่เลยเนาะ ดูตรงต้นแขนท่านสิ ภาพเหมือนมากสีน้ำตาลสวยมากเลยนะครับ สุดยอด โอ้โห ถ้าจะเอามาวางอย่างนี้ เหมือนท่านแบบมานั่งอยู่ตรงหน้าเราเลยเนาะ สุดยอดไปเลยครับ แน่ ให้ดูด้านนี้ด้วย สวยไหมครับ ผมก็ให้ดูด้านนี้ด้วย อยากดูนานๆกดหยุดดูเองนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน มา ต่อกันเพื่อนๆ นี่ มาดูดูรายละเอียด อ่า ขอบสีดำ ป้ายเหล็กเหมือนทะเบียนรถเลย โอ้โห มีตราเหมือนตาหน้าร้านเลยสวยครับ จัดไปครับ ทีนี้ครับ เอาขยายให้ดูใกล้ๆครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆกันก่อนครับ อ่า ดู ดูรายละเอียดป้ายเหล็กดูอะไรกันครับ เป็นไงครับ มีใส่ทองคำด้วย ทองคำเปลว ถ้าเป็นทองคำเปลววิทยาศาสตร์จะทำมาจากพลาสติก แล้วก็ใส่สีทองเข้าไป เวลาเราติดตามวัดนะเพื่อนๆ มันจะไม่ค่อยติดนะ เขาจะมีน้ำหรือน้ำมันมาให้เราช่วยให้เราเนี่ยเอาไอ้กระดาษทองคำวิทยาศาสตร์ไปติดง่ายขึ้น แต่ถ้าทองคำจริงๆเนี่ย หมื่นใบเนี่ยคือแบบหมื่นบาทอะ แต่ถ้าทองคำที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยหมื่นใบก็คือหกร้อยบาท ประมาณ หมื่นสองพัน ใบเนี่ยหกร้อยบาท แต่ทองคำจริงหมื่นหรือ หมื่นสองพัน ใบเนี่ย หมื่นสองพัน บาทเลยนะเพื่อนๆ อย่างนั้นเลยนะ อ่ะ เห็นรายละเอียดหรือยังเพื่อนๆ นี่ ชัดไหม อ่า อันนี้ให้เพื่อนๆดูแบบ โอ้โห ผมว่าไม่รู้จะชัดยังไงแล้วเนาะ สุดๆอะ คือจะพูดว่าชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> อ่า ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่ โอ้โห แหม ดูกันอย่างนี้เลย โอ้โห ขอบเหรียญผิวขี้ผึ้ง มีผ้าสีแดง คิดว่าเป็นจีวรพระนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ กดติดตามเพื่อนๆจะได้ชมคลิป YouTube ที่ผมโหลดแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีชมกันสดๆเลยครับ และครั้งหน้าเรามาพบกับเหรียญเก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม ราคาราคาแพงกว่าเดิมอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย เพื่อนๆ สวัสดีครับ